สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู ต้นมะพร้าวพันธุ์พญานาคนะครับ เป็นพันธุ์เตี้ยที่สุดในโลก ต้นเล็กที่สุดในโลกและออกจันทร์แล้วนะครับ ต้นนี้อยู่ที่สวนตาตาศอก เสาะกราวครับ จะพามาดูนะครับ ต้นมะพร้าวพันธุ์พญานาคครับต้นเดียวในโลกเตี้ยที่สุด ในโลกเล็กที่สุดในโลกออกจันทร์แล้ว นี่ครับคือต้นมะพร้าวพันธุ์พญานาคนะครับ มีต้นเดียวในโลกนะครับ ออกจันทร์แล้วครับ